ดีครับ ตอนนี้ผมมาร้านช่างเอกฮะ ซึ่งช่างเอกเขาโทรมาหาผมนะครับ เรื่องมีเรื่องมีปัญหาสำหรับรถ ปั๊มติ๊ก หรือเร่งแล้ววอดหรืออะไรก็ตามผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกมีปัญหาอะไร คราวนี้แกนึกขึ้นได้ว่าว่าช่างกิ้งเนี่ยทำกล่องแรงดันปั๊มติ๊ก หรือเครื่องมือตรวจสอบแรงดันปั๊มติ๊กดีกว่า เดี๋ยวเรามาคุยกับช่างเอกกันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับช่างเอกครับ
สวัสดีครับ
รถเป็นไงอ่ะช่างเอกครับ
เร่งและอวมพี่
เร่งแล้วอวมเหรอ
เร่งและอวมไม่มีแรงลงพื้นแล้วมันจะต้องวอดก่อนตอนออกตัว
มีเครื่องมือตรวจสอบป่ะ
เครื่องมือตรวจสอบก็คือตัววัดแรงดัน
เออ แล้วเป็นไงวัดวัดแล้วเป็นไงอะครับ
วัดแรงดันมันก็ขึ้นสามบาร์ปกติพี่แต่ว่าปัญหาที่เกิดคือผมไม่มั่นใจว่าถ้าผมฟันธงเปลี่ยนปั๊มติ๊กให้ลูกค้ามันจะหายร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้าว งั้นก็แสดงว่ามีความเสี่ยงอะดิ
ใช่
ความเสี่ยงที่จะซื้อปั๊มติ๊กให้กับลูกค้า
ใช่แล้วปั๊มติ๊กก็ราคาไม่ได้ตัวละร้อยสองร้อยมันขึ้นหลักพันห้าพันหกพันแปดแล้วแต่รุ่น
ตัวละเท่าไหร่อ่ะ โอ้งั้นก็แสดงว่าช่างมีความเสี่ยงสูงที่จะซื้อใส่ลูกค้า
ถูก
ถ้าซื้อแล้วใส่แล้ว
ใช่ จบก็ดีไป
ถ้าไม่จบก็ต้อง
ถ้าไม่จบก็รับเก็บเอาไว้
<laughs>
<laughs> แล้วก็เปลี่ยนตัวอื่นต่อไปซึ่งเกิดความเสี่ยงสูง
เอาเหรอ อ่ะโอเคนะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ เรื่องของแรงดันปั๊มติ๊ก ซึ่งตอนนี้ช่างเอกเขาวัดดูแล้ว ก็คือสามบาร์
ใช่
แต่
แต่เร่งและอวม
มันเป็นไง อ่ะเดี๋ยวคุยกับแกดีกว่าเป็นไงฮะ
ลงพื้นลงพื้นแล้วมันอวมพี่ออกตัวแล้วมันจะวอดวอดหน่อย
หัวฉีดเช็คแล้ว
เช็คแล้ว
ทุกอย่างเช็คหมดแล้ว
ตัววัดแรงดันมีหมดแล้วเปิดมามีสามบาร์
เปิดแล้วมีสามบาร์
ใช่
นะฮะ เปิด เปิดแล้วก็มีสามบาร์แต่เร่งแล้วอวม
ใช่
นี่ อ้าว งั้นก็เกจก็พึ่งพาอะไรไม่ได้เลยเหรอ
มันก็ได้ในระดับหนึ่งที่สำหรับหลับหรือไม่หลับปั๊มติ๊กหลับหรือไม่หลับแต่ว่าถ้ามันมีแรงดันน้อยๆเสียงเบาๆเงี้ยเราวัดเราก็ฟังจากเสียงเราก็พอจะเข้าใจอยู่แล้ว
อ่า ครับ งั้นก็แสดงว่าเกจก็มีแค่ดูเป็นหลักวิชาการแต่ไม่ไม่สามารถที่จะใส่ให้ลูกค้าลองได้ว่ามันเสียตัวปั๊มติ๊กจริงหรือเปล่า
ใช่แต่ ใช่ ใช่
อ่ะโอเค คราวนี้ปปัญหาคือเร่งแล้ววอดไหนลองสตาร์ทรถให้ผมดูหน่อย
ใช่
อ่า
ตอนออกตัวมันจะอวมๆหน่อยรอบต่ำๆก่อนออกตัว
อ๋อ อันนี้คือรถลูกค้าที่เอาที่เอาเข้ามาซ่อมมีปัญหาคือเร่งแล้วอวมวอด
ใช่ ใช่ ใช่
เอาเอามาไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราพอดีผมได้ติดกล่องเอ่อตรวจสอบนะครับ ตัวนี้กล่องตรวจสอบวัดแรงดันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะครับ ตอนนี้นะครับก็มีการเอ่อใส่กล่องตรวจสอบหรือกล่องแรงดันปั๊มติ๊กนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบดูนะฮะนี่ฮะมันจะดีดไวนะครับ แล้วก็ลองดูครับช่างเอกครับสตาร์ทรถได้เลย เป็นไงช่างเอก
อาการอวมหาย
เอาอย่างนี้ว่าอวมหายไม่หายลงพื้นเลยดีกว่าไป ตรวจสอบเลยง่าย ๆ ตรวจสอบเสร็จแล้วเดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวให้ลูกค้าลอง
ดูครับ
อ่ะไป
ไม่เจ๊ รัดมาเหรอ เดี๋ยววะ
เอาสวัสดีครับ
ไม่เสียเจ๊
ตอนนี้ช่างเอกเอารถไปลองอยู่นะครับรถมีปัญหาเรื่องของแรงดันปั๊มติ๊กแล้วคราวนี้ช่างเอกเขาก็เอากล่อง นะฮะตรวจสอบแรงดันปั๊มติ๊กมาทำการตรวจสอบดูว่ามันหายหรือเปล่าถ้าหายช่างเอกเขาก็จะได้ฟันธงไปซื้อปั๊มติ๊กมาใส่นั่นเองนะครับ มาแล้วครับช่างเอกครับ
หายพี่
เป็นไงครับอาการ
อาการเหมือนรถเดิมๆอะครับเร่งตีนต้นดีขึ้นออกไวขึ้นมันไม่กลัวเหมือนตอนแรก
ทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วนะ
ใช่ครับ
ฟันธงได้แล้วใช่ไหมที่จะถึงปั๊มติ๊ก
ได้ครับพี่ซื้อปั๊มติ๊กเปลี่ยนลูกค้าน่าจะจบครับชัวร์
เครื่องมือตรวจสอบดีวะ
ดีครับแต่ว่าเครื่องมือเช็คดีกว่าได้ลองขี่ชัวร์กว่ากล่องบูทดีกว่า
เพราะว่ากล่องกล่องตรวจสอบเนี่ยสามารถที่จะใส่ไปปุ๊บ
ลอง
ให้ลูกค้าลองขี่ได้ช่างก็ลองขี่ได้
ครับ
ว่าฟันธงว่าใช่หรือไม่ใช่เอาโอเคขอบคุณมากครับช่างเอกครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ